สวัสดีครับเราก็มาถึงโอ้มาถึงก็จัดเลยเหรอ กาแฟเลยบอ โอ้มาถึงก็จัดกาแฟเลย โอ้คุณไม่ห่วงของอะไรเท่าไหร่คุณจัดกาแฟก่อนเลยนะ โอ้อยู่ที่นี่เย็นดีเนาะ ไอ้ย่า
จะสังเกตถึงค่อยไม่ออกจากตรงนี้เลย
ดีมากเลย เอฟ ซี มันมีพัดลมไอน้ำเนาะ นะครับ สวัสดีครับเฮีย เดี๋ยววันนี้เราจะมาสั่ง สั่งเสาสั่งอะไรนะ เอฟ ซี เพื่อไปทำบ้านยายนางนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญ ไหนล่ะช่างเรา
ช่างช่างอยู่ข้างนอก
โอ้ หัวหัวหน้าช่างเรากำลังลงคลิปอยู่ <laughs> เดี๋ยวรอหัวหน้าช่างว่างก่อน หัวหน้าช่างอีกคนนึงก็กำลังกินกาแฟอยู่โอ้ เหลือแต่ลูกกระจอก
หนึ่งซองนะ
นี่ก็เป็นลูกกระติกกระติกกระต่อยใน เอฟ ซี ส่วนผมก็เป็นช่างพอกระเทิน
ใช่ไหมไม่มีพอดีสักคนเลยเนาะ
ใช่ ไม่มีประสบการณ์
ก็ไม่เต็มใช่ไหม
ไม่มีช่างพอดีสักคนเลย
ก็จะกินกาแฟร้านพี่เอกนะแต่ว่าร้านพี่เอกไม่มีกาแฟ
เอาเอ้ยร้านคุณจริงๆน่าจะวางไว้แบบนี้บริการลูกค้าแบบฟรีนะ
อืมเยอะ
ใช่รับรองลูกค้าคุณเยอะแน่นอน เต็มทุกวัน
ใช่ใช่
ก่อนไปดำนาหาเห็ดหา
ไม่เกินสามเดือน
เจ๊ง
ไม่ได้สกิลเจอเนวมีเชื่อมตามเชื่อม
เออเราต้องซื้อนะเหล็กเชื่อมอ่ะ
กี่กาเจ้าลงมาพูด
มันหมดแล้วมันไม่มีแล้ว โอเค
เอฟ ซี ค่ะนี่คืองบประมาณ
เดี๋ยวเราจะ
ดู
อันนี้อันนี้คือเงินที่เรา
ได้
อยู่เป็นกระติกเลยนะครับเป็นแกลลอนเลย
เหมือนจะไปวัดเลย
เงินเงินมันอยู่ในนั้น
ใช่
นั่นแหละผู้สั่งเสาเรา
ยังไม่เข้ามาเลย
เออ เสา
เอาสองเมตรห้าสิบ
เสายาวเท่าไหร่หน้าเท่าไหร่
สองเมตร
หน้าสิบ
หน้าหน้าเท่าไหร่
หน้าสิบยาวเท่าไหร่
สองเมตรห้าสิบ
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 ครับ
นี่
นี่วะ
เอาสี่ต้น
สี่ต้นครับ
ต้นละเท่าไหร่ครับ สามสิบบาทเหรอ
สามสิบบาท
ต้นละสามสิบ
ฮะ
อันนะ
สามสิบนั่นอย่างอื่น
ต้นละสามสิบอีลีนาพนะย้ำอีก
ราคารถร้าน
ตายแล้ว
สิบเนี่ยสิบบ่ ฮะ
ฮะ
น่าสิบสิบน้อยบ่น่าจองนั่นน่ะ
โอ้น่ะ
เดี๋ยว
มันหน้าสิบมันใหญ่แล้วนะ
เดี๋ยว
ใช่ถ้าหน้าสิบสองน่าจะเป็นบ้านผมด้วยนะ
ต้นละสี่ร้อยห้าสิบครับ
ต้นละสี่ร้อยห้าสิบ เอาสี่ต้นแล้วก็ทรายเท่าไหร่
ใส่
ครึ่งคิว
ครึ่งคิว
ทรายครึ่งคิวได้อยู่บ่ ได้ ปูน ปูนห้าสอบ
ปูนอะไรบอกเพิ่นปูนอะไร
ก่อฉาบ
เออก็จับ
ก่อฉาบ
อันนี้อันนี้นะลวดเชื่อมเอาแบบไหน เอาเอาสักอันหนึ่งอุ้ยเราต้องเชื่อมเลย
เอาเอาสีเขียวอ่ะที่มันเชื่อมกาวไนมันจะเชื่อมดี
สั่งอะไรเนี่ยสั่งสั่งคนยาวเพิ่งแล้วก็อย่างสั่งติอย่าลืมนะ
ฮะ
เอาไปสั่งก่อน
อ๋อเลือกดู
สั่งสี่
สั่งก่อน
เลือกดู
อย่างก่อน
เฮ้ย
สั่งอะไรอย่างมาดูกี่โมง
มา
เพิ่นจะได้เขียนออเดอร์
สายครึ่งคิวครับอะไรอีก
สายเครื่องคิวเสาสี่ต้นเนาะ ปูนห้าสอบปูนปูนอะไร
พูดกอชาบ
ก็ชาม
ปูนกอฉาบ
ครับ
แล้วอะไรอีก
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็ หมดแล้ว
ลวดเชื่อม
ไปยิบสีลวดเชื่อมตา
ลวดเชื่อมอ่ะหยิบมา ไม่ไม่ไม่เอาแค่ลวดลวดเชื่อมมาละ ตัวไหนตัวนี้บ่ อ่ะตัวนี้บ่
สีเขียวนั่นแหละมันจะดีๆหน่อย
อ่ะจบแล้วก็จ่ายเงินเพิ่น
ก็จะมีเสาหน้าสิบสองเมตรห้าสิบสี่ต้นแล้วก็ทรายเครื่องคิวปูนห้าลูกแล้วก็ลวดเชื่อม
ครับผม
ครับส่งไหนฮะ
ส่งบ้านยีกูดค่ะเฮีย
ส่งที่ไหน
บ้านดีตูน
อยู่ตรงไหนใกล้ๆกับโรงเรียนเนาะ
ซอยซอยหน้าโรงเรียน
โรงเรียนแล้วก็จะมีซอยเข้าถ้าเพื่อนไม่รู้ก็ให้เพื่อนโทรหาก็ได้เนาะ
เออใส่เบอร์โทรให้เพื่อนไปติดต่อ
อืม เราก็มาสั่งแล้ว เอฟ ซี เรียบร้อย
เนาะ
เดี๋ยวเรามาดูว่ายอดเงินทั้งหมดกี่บาท
ใช่ใช่ตอนนี้รอดูกันนะครับ
อืม อันนี้คือกระเป๋าเงินเรา ดูดิ
เหมือนเหมือนเจ้าของคนถือเนาะ
กระเป๋า ไปซื้อมามันมาเมื่อกี้กระเป๋าเงินเราซื้อกี่บาทเนี่ยดูดิ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทเอฟ
เดี๋ยวก็ต้องหักเด้อค่อยออกก่อนได้นี่ยี่สิบห้าบาท
ซี ไม่เป็นไรเราซื้อไปเลยเราโอเคไว้ใช้ต่อเนื่อง
ใส่เงินแล้วแล้วเจ้าก็ไปใส่เฮ็ด
อืม
อ่า
พ่อพ่อมันน้อย
<laughs> บ่บ่บ่น้อยพูดบ่
โอ้โห แบงค์พันทั้งนั้น
สองพันแปดร้อยสามสิบห้าบาทครับ
สองพันแปด
สองแปดสามห้า
สองแปดสามห้า
ครบถ้วนนะ
อืม เอออัน
ครับมีสี่รายการครับวันนี้มีเสามีทรายมีปูนมีลวดเชื่อม
เอ เรียบร้อย
ครับ
แต่ส่งวัน
เอา
ผมอ่ะ
ไหนครับเนี่ย
เบอร์โทรให้เพื่อนเอาเบอร์โทร
เป็นภาคบ่ายนู่นเหรอครับ
ช่วงบ่าย
บ่าย
อ้าวเสาก็ส่งเลยบอก
เออสองมีแล้วเต็มเลย
เพื่อนมีอยู่แล้ว
อ๋อยอ อุ้ย
เดี๋ยว
มีเลย อุ้ยปกติเสาเราคิดว่าต้องแบบสั่งทำเนาะ
ไม่ถ้ามัน standard เพื่อนก็ทำให้อยู่
เขามีเขามีแล้วไง
แสดงว่าเขามีแล้ว
แต่เราไม่ได้สั่งนอกเหนือจากที่เรา
สวัสดีครับ
อ๋อยอ
เอาแบบความยาวพิเศษหรือว่าเอาแบบหน้าแบบพิเศษอะไรแบบนี้อันนั้นต้องสั่ง
รอครับรอคุณนักใด สบายสบายดีทุกท่านเอฟ ซี
เดี๋ยวเราต่อรอง
แต่ถ้าแบบทั่วไปมันจะมี
เสาหินเออเสาทรายหิน
อ่า นี่
อ่า
ฮะ
ปูนห้าห้าถุง แล้วก็ทรายครึ่งคิว
เฮียมีรถอะไรบ้างไหม
เสาสี่ต้นเสาหน้าสี่สี่ต้นนะครับ
แถมคู่แถมอะไรสักใบไหม
ได้ได้ได้
นี่ราคาเท่าไหร่เจ๊ เท่าไหร่มือเนี่ย
สองพัน
แปดร้อย
แปดร้อย
เดี๋ยวรอดูบิล
สามสิบห้า
เออ อ่าแถมคู่
สองพันแปดร้อย
สามสิบห้านี่
ขอบคุณมากครับ
สองพันแปดร้อยสามสิบห้า
ครับขอบคุณ
อ่
ครับ
ครับ
าเราได้ของแถมมาคู่
เอาเบอร์โทรให้เพื่อนเด้อเบอร์โทรน่ะ
อันนี้คือของแถมนะครับเอฟ
ครับผม
ซีของแถม
สาย
สองพันแปดร้อยสามสิบห้าเนาะ
ครับผม
บ้านนี้
สองพันแปดร้อยสามสิบห้า
บ้านกุดโคไพครับ
บ้านอีกุด
บ้านของใคร
ของ
บ้านยาย
บ้านยาย
คุณยาย
นาง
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 บ้านยายนาง
ค่ะ
ใกล้โรงเรียนเนาะ
ครับผม
ค่ะโรงเรียนแล้วก็มันจะมีซอยเข้าไปเลย
ตรงตรงเลยตรงเลย
โอเคเบอร์โทรฮะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดแปดหนึ่งศูนย์
แปดแปดหนึ่งศูนย์
สองสี่หนึ่ง
สองสี่หนึ่ง
ครับผม
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ของหนูจะเอาไปเลยเด้อค่ะ
โอเคได้ครับ
เหลือแต่อัน
เดี๋ยวอะไรวะ
โอเคเรียบร้อย
อันนี้คือเอา
จ้ะเขา
ไป
ขอดูบินเอาดูเลยค่ะ
จ้า นี่นะเอฟ
อ่า
ซี
ขอบคุณมากครับเฮีย
คือราคาสองแปดสามห้านะครับเฮียเขาแถมคุถังให้เราหนึ่งใบนะครับสำหรับใช้งานอ่ะ
แถมคู่ ไหนโชว์โชว์โชว์บิน สองแปดสามห้า
อือหือ
ทีนี้เราก็เหลือซีแพค แล้วก็หลังคา
ใช่
แล้วก็อิดไงอิดพวกเจ้า
อิฐนะครับเหลือ
เอ้า
ไม่สั่งไปเลยบอก
อิฐนะครับอิฐนะครับ
บอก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 เอส
อิด
เดี๋ยวเรา
อิดบล็อกเราที่หลังเหรอ
ยังยังได้
อ่าโอเค
ดูเลยเอาใหญ่เล็กแค่ไหน
ดูสิ่งก่อนเราจะได้คำนวณไง
เรา เราไปดูก่อนว่าขนาดยาว
อ่ากี่ตารางเมตร
สูงเท่าไรกว้างเท่าไรก่อน
แล้วก็เหลือพวกหน้าต่าง
อ่าโอเค เออเฮ้ยหน้าต่างหน้าต่างเดี๋ยวทีหลังก็เนาะพร้อมกับอิฐเนาะ
แล้วก็เหลืออยู่
เรามองเราคือยกโครงก่อนใช่ไหมล่ะยกโครงมูลค่าก่อน
อ่า อ่าโอเคไป งั้นเหลือเหลือไม่เยอะแล้วนะ เหลือไม่เยอะอ่ะโอเค
เหลือไม่เยอะ
ไม่อันสิ่งที่เราต้องสั่ง
มีให้แล้ว
โอเค นะครับ
อุ้ยหนักมากเลย
บายจ้า
เข้ามาเร็ว
ไปเด็กๆ let's go นี่นะ เอฟ ซี
ไปเชื่อมกับอะไร
ทุกครั้งที่เรามาซื้อของเราต้องขอแถมคุ ว่าคุ
แต่แบบนี้มีประโยชน์นะ
คุ คุนี่มันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้
ผู้ถังกระมังหม้อเนาะ
เออขอขอแถมเขาทีละใบสองใบเอา
อ๋อตอนนี้จะครบยี่สิบใบแล้ว
ไม่นะมันมัน
มันเป็นของที่ใช้แล้วมันแตก
มันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะมัน
สี่ห้างานมันก็พังแล้ว
วันนั้นพี่บ่าวเอาไปใส่หอยก็หายไปเลยตัวหนึ่งใช่ไปใส่เห็ดก็หาย
อ๋อเอา
<laughs> อาจจะจะขึ้นหลังเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไปเด็กๆขึ้นรถ ก็ขอขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านนะฮะ ที่เมตตา
ไปส่งทางใดล่ะนี่
ทำได้อยู่ตรงนู้น
ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ